อันนี้ที่เรากลับมาจากนู่นคือไม่สบาย
ใช่
ตัวตัวใครเป็น
เป็นไส้เลือดอะ
เสร็จแล้วก็เลยกลับมาที่โรงพยาบาลแล้วเข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
เข้ามาแล้วรอรอหมอนัดผ่า
ใช่ค่ะหมอนัดเรียบร้อย
เข้ามาแล้วแล้วเข้ามาหาครั้งแล้วก็จะไปหาอีก คือเข้าหาหมอหลายหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็จะ อันนั้นก็ว่าไปนั่นคือบัญชีม้าแต่นี่คือสายหนึ่งนี่คือสายสอง ถามจริงๆเราไม่สงสาร
เรา
คนไทย ที่กำลังฆ่าตัวตาย ผู้เสียหายที่เขาเสียหายสามร้อยกว่าล้านในเขตในเคสเราเนี่ย หรือ หรือเพื่อต้องการต้องการตังประทังชีวิต หรือยังไงอยากจะให้รู้แล้วเป็น คือผู้การพูดกับคนผู้ต้องหาผู้การก็ไม่อยากจะพูดคำว่าแรงว่าทำไมเราเป็นใช้ภาษาไม่สุภาพหรือว่าทำไมเราขายชาติอย่างนั้นทำไมอีกเกือบร้อยคนยังอยู่ฝั่งนู้นทำไมเขาไม่กลับมาวะ
บางคนมันค่าตอบแทนมันเยอะเขาก็เลือกบางคน
เลือกไม่ได้ครับ
เอ่อภาระเยอะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยอมทำเพื่อที่จะส่งให้ที่บ้าน
อืม
ใช่
คนที่ขายชาติอยู่ที่นู่นเนี่ยยังเยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะมีเป็นร้อยร้อยบริษัท
เยอะเยอะมาก
อ่ะเรียกบริษัทเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นบริษัทเลยครับเป็นร้อยร้อยบริษัท
อืม ในบริษัทมีคนเยอะไหม
ประมาณห้าสิบถึงหกสิบแล้วแต่บริษัทบริษัทใหญ่ก็จะเยอะ
และแล้วแต่แล้วแต่บริษัทด้วยว่ามีคน
ไม่ใช่มี
พวกเราเรียกบริษัทเลยเหรอ
เขาเขาพาเรียกเป็นบริษัท
ใช่ เขาเขาเรียกกันว่าเป็น
ไม่ได้เรียกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แม่งพวกนี้แม่งอะไรไม่
บริษัท
ไม่
ใช่
คือเราเรียกบริษัท
มัน
และมีหลาย
ได้บริษัท
และคนไทยที่เอาไม่ใช่ต่างชาติคนไทยหลอกคนไทยใช้ภาษาไทยเนี่ย เอาคนไทยเนี่ย เยอะมากไหม
มาก
มันมากจะขนาดยังไงดีเป็นเป็นร้อยหรือเป็นอะไรยังไงดี
องค์กร
ก็บริษัทหนึ่งก็เกือบร้อยคนค่ะออฟฟิศหนึ่งก็เกือบร้อยคน
โอ้โห
เป็นหมื่น
เฮ้ย
สองก็จะเป็นตำรวจเลยครับรับเรื่องเข้ามาเพื่อรับเรื่องแจ้งความรับเรื่องแจ้งความเสร็จสิ้นปุ๊บจะมีการตรวจสอบว่า
เป็นตำรวจ
ข้อมูลของเราเนี่ยมันรั่วไหลออกไปจริงไหมอย่างที่เขาแจ้งมาหรือเปล่าว่าเขาเอาเอกสารคุณไปเปิดบัญชีธนาคารอะไรประมาณนี้ครับ พอให้ส่งให้ฝ่ายทะเบียนตรวจสอบตรวจสอบมาแล้วมีประวัติการเปิดบัญชีขึ้นมาเพื่อนำไปฟอกเงิน
อืม
ร่วมกับนายจักรแก้วเพื่อ ผู้เป็นต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะยัดคดีให้เขาเลยคนที่เขาเชื่อเขาก็จะ ยอมส่งเงินมาตรวจสอบด้วยตนเองก็คือ
การวันเนื้อยิงเป็นหมื่นหมื่นเบอร์โดยใช้ระบบ SIM box หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
SIM box และ SIM box เนี่ยในหมื่นเบอร์เนี่ยเราพูดกี่ มีคนพูดในหมื่นเบอร์นี่มีกี่คนพูดกี่กี่
สายหนึ่งจะมีแค่ เอาประประมาณว่าหนึ่งร้อยเบอร์จะมีคุยกับเขาเราแค่เบอร์เดียวแค่คนเดียวก็คือคนที่เขาเชื่อจริงๆที่
ที่หลงเชื่อ
อืม
เขาไม่ดูข่าวไม่
แต่บอทเนี่ยมันยิงไปเลยร้อยเบอร์เรายิงไปเลยเนี่ยประมาณวันละหมื่นเบอร์แต่มันอาจจะเข้ามาคนที่จะรับสายแต่ส่วนใหญ่คนไทยเริ่มตระหนักรู้ก็ไม่รับสายแ
ใช่
ใช่
ต่ถ้ารับสายคนนั้นเราก็จะหลอก ลักษณะแบบเราว่าต้องเอาเงินมาตรวจสอบที่ธนาคารเสร็จแล้วสายสองเป็นตำรวจนะคุณมีเงินไม่ถูกต้องนะคุณโดนฟ้องเงินนะอันนั้นก็ว่าไปแสดงว่าใช้นะ
ครับ
ซิมบ็อกนี่ยิงไปหมื่นเบอร์แต่วันนึงอาจจะได้ประมาณสักร้อยหรือสองร้อยเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะที่
แต่ว่าเพราะว่าเนื่องจากคนไม่รับสายบ้างคนไทยจะหนักรู้ว่าไม่ใช่แต่ไม่ใช่บวกนำหน้าแล้วถูกต้องไหมครับซิมบ็อกนี้
ใช่ค่ะ
เป็นเบอร์ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่งและศูนย์ เก้า
ใช่ค่ะ
หนึ่งใช่ไหมครับ นี่คือหลอกเป็นธนาคาร
ครับ
ว่าให้ตรวจสอบสายหนึ่งแต่สายเนี้ยหลอกเป็นร้อยตำรวจโทเลย หรือไงฮะ
จะเป็นตำรวจแล้วก็จะยัดคดีให้ครับ
ตำรวจ
อ่าเนี่ยก็ดีให้ตัวแล้วแต่ง ยังไงฮะ
ก็คือเต็มชุดเลยครับ
เออ
แค่ชุดชุดตำรวจ
แล้วก็เป็น เอ ไอ
อ่า
ใช่
อ่า
แล้วก็มี
เรา
เอ ไอ ให้ เอ ไอ คือเปลี่ยนใบหน้า
เนี่ยอ่า
ก็คือเป็นกล้อง เอ ไอ
เอไอ
เป็น
เปลี่ยน
กล้องเอไอ
ระบบ
ใบหน้า
เปลี่ยนเปลี่ยนหน้า
เอ ไอ เป็นใบหน้า
ไม่ใช่หน้าจริงเขาไม่ใช่
เป็นหน้าแบบนี้ไหมไม่ใช่หน้านี้เลย
ใช่
ไม่ใช่ค่ะเป็นเอารูปหน้าตำรวจที่คล้ายกับเราที่สุดมาแบบว่า
ใส่เป็นชุด
มาใส่
มาสวมใช่
สนามถูกไหมที่ว่าเป็น
ใช่ค่ะ
ใช่
เป็นแปะเครื่องหมายถูกปะ
ใช่
ใช่ใช่
เป็นตีนตุ๊กแกนะ
ตินก็
ที่ที่เห็นในในสื่อทั่วไปใช่ไหมที่
ที่
ใช่ค่ะ
ว่าจะนั่ง
สื่อทั่วไปอันนั้นก็คือแบบมันจะดูปลอมเกินไปครับ
เหมือนกัน
ชุดนั้นไหมหรือว่าไม่ใช่
แต่ของผมไม่ครับของ
เป็นเครื่องหมายโลหะเลย
อันนี้เป็นเป็น
โลหะเลย
เป็นร้อยตำรวจโทก็สองดาวเลย
อันนี้ก็คือ
ใช่
สอง
เหมือนจริงเลย
มันจริงเลยแต่หน้านั่นคือไม่ใช่หน้าของ
อืม
ไม่ใช่หน้าของผม
อันนี้ต้นที่ต้นเนี่ยอ่าต้นไม่ใช่หน้าของต้น
จะเป็นหน้าของต้น ใช่ครับ
แต่ตัวที่เรานั่งอยู่เนี่ยคือตัวเรา
ต้นเลย
นั่งอยู่เราหน้า เอ ไอ มาช่วย
หน้า
คำพูดเสียงคือเสียงของต้นเสียงเราเองเ
ตรง
ใช่
พียงแต่หน้าเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนนายตำรวจไปเรื่อย
เปลี่ยนไปเลยใช่
ซึ่งการหลอกส่วนใหญ่ที่เคสนี้คือหลอกเป็นนายตำรวจที่โรงพัก
มุกดาหาร
มุกดาหารเป็นเอ่อเอ่อเป็น